เนี่ย เดี๋ยวนี้พากันงมงายไปกราบพระเวสสุวรรณ เวสสุวรรณเป็นหัวหน้ายักษ์ ยักษ์เนี่ยโหดร้าย ขี้โกรธโหดร้ายยักษ์นะ พญาเวสสุวรรณเนี่ยเป็นหัวหน้ายักษ์ ก็พากันไปกราบไปไหว้ วัดที่ยังไม่มีก็ปั้นขึ้นมา หล่อขึ้นมา อุปโลกน์ขึ้นมา พระเวสสุวรรณอยู่ไหน เป็นมหาราช จะลงมาให้คนกราบคนไหว้ได้ยังไง มหาราช เพราะฉะนั้น ผู้นับถือพุทธศาสนาไม่กระตือรือร้นงมงายกับสิ่งเหล่านั้น พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์อยู่ที่ไหนทีนี้ ในตัวเราเนี่ยก็เป็นพระสงฆ์นะ ถ้ามีธรรมอะ จะอยู่ที่ไหน ตัวเรานี่แหละเป็นสงฆ์อะ เมื่อเราสูงสุดแล้วจะไปกราบใคร สงฆ์นี่ด้อยเหรอ ต่ำกว่าพวกเปรต พวกผี พวกเวสสุวรรณ พวกพญานาคเหรอ ถึงไปกราบไปไหว้ไปอ้อนวอนขอร้องพวกนั้น สงฆ์สาวกมีใครบ้าง สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้ามีใครบ้าง มีเปรต มีผี มีพญาแถน พญาครุฑ พญานาค พญาเวสสุวรรณเป็นสงฆ์เหรอ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ย จากพระโสดาบัน สกิทา อนาคา อรหันต์ ผู้ใดล่ะเป็นพระโสดาบัน สกิทา อนาคา อรหันต์ ก็พุทธบริษัทสี่ ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ไม่ได้กล่าวถึงเปรต ถึงผี ถึงพญายม พญาครุฑ พญานาค พญาเวสสุวรรณที่ไหน มาเป็นสงฆ์สาวกนะ แล้วเรานี่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ยังจะไปไหว้สาวกเปรต สาวกผีอยู่ ลองดูจิตใจ ฝึกอบรมจิตใจของตนเองสิ เมื่อจิตใจถึงคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์แล้ว ร้อนอะไร ขาดอะไรที่พึ่งอะ แต่ขาแกงตั้งหม้อมันก็มีสามขาแล้ว พระธรรมพระสงฆ์เรามีพร้อมแล้วจะขาดตรงไหน ไปเอาอะไรมาเพิ่ม เมื่อไปพึ่งพาอาศัยสิ่งอื่นนั้น นั่นแหละ พระรัตนตรัยเราจะขาดนะ เศร้าหมอง รัตนตรัยเศร้าหมอง รัตนตรัยเศร้าหมองขาดไปแล้วเนี่ย จิตจากใจของเราแล้วเนี่ย อายไหลไปสิ่งที่ไม่มีเป็นสรณะเป็นที่พึ่งได้